ลองนัดดูรถติดสิลูก
จบเลยปิดเคสก็คือตอนสี่โมงเย็นพอดีเป๊ะเลย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้อะ
อืม
ก็เท่ากับว่าสามชั่วโมงพอดีนะครับ
ค่ะ
อย่างเยอะเลย
ทีนี้เนี่ยรถที่อยู่ข้างหลัง
แก้วไปที่
สี่สิบบาท
เอ่อลานคอนเทนเนอร์
ครับ
ผมจะต้องไปทางไหนอะไรยังไงดีให้เช็คอะไรเงี้ยมาเจออุบัติเหตุช่วงบ่ายอีกบอกโอ้โหแบบ
รถปิกอัพรถเก๋ง
เครียดเลยอ่ะเพราะว่ามันจะติดเสาร์อาทิตย์อะไรด้วยแล้วก็จะใกล้สงกรานต์เรื่องการขนส่งเรื่องอะไรวันนี้ก็
รถปิกอัพห้าสิบ รถเก๋ง น้ำหนักมันเยอะกว่า
ครับ
แน่นยาว
รถปิกอัพ มัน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 เก็บตามน้ำหนักรถ
อืม ครับใช่
อืม
ทีนี้ผมกำลังจะบอกต่อว่าอ่ะอ่ะทีนี้ถ้าถูกเคลื่อนย้ายไปแล้ว
รถเก๋งมันจะได้
เอาจริงๆตอนนี้หน้างานตรงจุดที่เกิดเหตุก็คือตรงกมสิบสองบวกสองร้อยบีเนี่ย
ประมาณ สิบคันถึงหรือเปล่า
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ
ได้อยู่ประมาณนั้น
ไม่มีอะไรแล้วนะ
สามแถวถ้ารถรถเล็ก
รถเคลื่อนตัวได้
เออ
เนี่ยมันจะสามแถว
ที่เหลือก็คือสิ่งที่มันสะสมอยู่
แต่ถ้ามีรถสิบล้อสองคันนี่
ซึ่งมันนาน
ค่ะ
สากว่าสามชั่วโมงที่เจ้าหน้าที่จะเคลียร์ไปได้
กับรถเล็กนี่มันจะได้ประมาณ หกคัน
ค่ะ
เคลียร์จบ
นั่นเอง
ลองนัดดูรถติดสิลูก
จบเลยปิดเคสก็คือตอนสี่โมงเย็นพอดีเป๊ะเลย
ทำไมมันเยอะขนาดนี้อะ
อืม
ก็เท่ากับว่าสามชั่วโมงพอดีนะครับ
ค่ะ
อย่างเยอะเลยของเรานี่เดี๋ยวต้องเบียด
ทีนี้เนี่ยรถที่อยู่ข้างหลัง ที่ติดขึ้นมาแล้วแล้วก็ติดอยู่บนทางด่วนเนี่ย
เข้าซ้ายให้ได้เนี่ย ไอ้ที่วิ่งวิ่งนี่มันไปดินแดงนะ
นะครับแล้วก็จะไปต่อจังหวัดชลบุรี
อืม
นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องไปผ่านด่านบางแก้วถูกหรือไม่
ไปเพลินจิตมันติด
คำตอบคือถูกนะครับแล้วที่ด่านบางแก้วมันจะติดไหมติดครับ
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าติดนะเพราะว่า รถที่ถูกอัดกันอยู่นวดอยู่บนนั้นเนี่ย สามสี่ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงจนเดี๋ยวเนี้ย
ไอ้รถที่ฝั่งนู้นก็จะไปดินแดงไอ้รถฝั่งเราก็จะไปสุขุมวิท
นะครับคนที่หนีไปแล้วอันนั้นก็ไม่ว่ากัน
อืม
ส่วนคนที่ต้องเดินหน้าต่อไปที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยแล้วก็ขึ้นมาติดบนนี้แล้วเนี่ย
ไอ้แถบนู้นที่มันขึ้นตรงพระรามเก้ามานี่ มันก็จะไปดินแดง โมแดงมันก็ปาด
รถส่วนที่อัดกันอยู่ตอนนี้มันมันจะไปกองกันอยู่ที่ด่านบางแก้ว
ก็เลยทำให้รถติดตรงเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะออกด่านแล้วก็ต่อไปที่บางบ่อก็ว่ากันไป
ไอ้แถบที่มาจาก หมอชิดก็จะไป
ไปชลบุรีก็ว่ากันไป
อืม
สุขุมวิทไป
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกบอกว่า
บางนาตราด ไอ้ที่ขึ้นจากพระรามเก้า
เอาล่ะถ้า
ก็ จะไปหมอชิดก็มาปาดกันตรงหน้าเนี่ย
เคลื่อนย้ายไปแล้วด่านบางแก้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่าผมบอกว่าไม่ดี
<laughs> เนี่ยที่ขึ้นมา
เพราะรถที่ค้างอยู่อัดอยู่ข้างบนทางด่วนเนี่ยกำลังจะไปทางนั้นมันยังมีอีกมาก
ปาดกัน
ค่ะ
นะครับคนที่ไม่ได้ลงสุขุมวิทปากน้ำมันมี ไม่ได้ลงศรีนครินทร์บางเมืองก็มี และไม่ได้ลงเทพารักษ์ก็มี ถ้าไม่ลงสามไม่ลงสามที่แล้วเนี่ย
ทำดูสับกันเลยนะ
สุดท้ายก็คือมันจะต้องไปออกด่านบางแก้ว รถมันจะไปชะลอเข้าด่านเพราะฉะนั้นในหลังจากนี้ไปเนี่ยรถที่ตกค้างอยู่บนถนนพระรามสองแถวแสมดำรถที่ตกค้างอยู่กาญจนาภิเษกแถวหมู่บ้านดี
เยอะมากเลยอะ
เลยจากตรงกมสิบสองไปแล้วถือว่าโอเค หน้าวัดพันท้ายฝั่งเดียวกับ